ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี
จริงแล้วกรุงเทพมหานครก็เป็น หน่วยงานที่อยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตามพรบกระทรวงพรบกรุงเทพมหานคร 2528 ถึงแม้เราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษก็ตาม แต่ก็ต้องมีการเชื่อมโยงกับทางรัฐบาลใหญ่จริงๆแล้วหน้าที่หลักๆ 3 เรื่องของกทมที่เกี่ยวข้องกับมหาดไทยก็คืออันแรกคือมหาดไทยเป็นผู้กำกับดูแล แล้วก็เป็นผู้เชื่อมโยงเรากับรัฐบาลนั้นเรามีอะไรก็ต้องผ่าน ทางมหาดไทยเป็นหลักก็อย่างเช่นอย่างเรื่อง BTS เนี่ยเราก็ต้องทำเรื่องผ่านมหาดไทย หรือการกำกับดูแลการใช้งบประมาณต่างๆ ที่รัฐบาลให้มานโยบายต่างๆท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็เป็นผู้กำกับดูแล ผ่านแทนครม.มาที่ยังกรุงเทพมหานคร อันที่สองก็คือมีหน่วยงานของมหาดไทยหลายหน่วยงานเลยครับที่ต้องทำงานร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าเป็นกรมการปกครองปภ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น การไฟฟ้านครหลวง การประปานครหลวง องค์การบำบัดน้ำเสีย ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะมีผลต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวกทม เพราะฉะนั้นการประสานงานอย่างไร้รอยต่อก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เรื่องที่3คือกรุงเทพมหานครก็มีพื้นที่ติดต่อกับอีก6จังหวัดนะครับ ตั้งแต่นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา แล้วก็สมุทรสาคร ซึ่งอันเนี้ยการบริหารจัดการกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ซึ่ง6จังหวัดเนี่ยอยู่ในกำกับดูแลของมหาดไทยโดยตรง ก็จะมีผลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียขยะ การจราจร น้ำท่วม ไม่รู้เขตแดนอยู่แล้ว ก็จะข้ามไปข้ามมาระหว่างจังหวัดนั้น การประสานงานระหว่าง6จังหวัดกับกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องสำคัญ ก็วันนี้ท่าน รองนายกท่านรัฐมนตรีมหาดไทยได้กรุณามา ตรวจเยี่ยม ผมคิดว่าก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยไร้รอยต่อ เพราะว่าจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้รับประโยชน์สูงสุดครับ
ผมต้องเคารพใน นโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาติที่ท่านได้ให้ สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ ดังนั้นผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนท่าน แต่ว่านโยบาย ที่เป็นระยะยาวก็ต้องปล่อยให้เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ ส่วนตัวกระทรวงมหาดไทยเองก็จะเป็นพร้อมในเรื่องของในฐานะการเป็นผู้สนับสนุน หรือว่าหากจะมีเรื่องจะเป็นเร่งด่วนใดๆนะครับ เรื่องที่จะเป็นคุณประโยชน์กับ พี่น้องชาวกทมใดๆก็จะมาหารือกับท่านเป็นเรื่องๆไป นอกจากนี้เราก็คงต้องทำงาน นะครับ ร่วมกันนะครับอย่างเต็มที่ วันนี้เราก็อยู่ในคณะกรรมการ เร่งรัดพัฒนาการทำงานของกรุงเทพมหานคร ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้กรุณาแต่งตั้งแล้วก็เป็นประธานด้วยตัวเองนะครับ ในนั้นก็จะมีท่านผู้ว่ากทม มีผมมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีท่านปลัดกทมเราก็คงจะ เป็นรูปแบบที่มีองค์ประกอบไม่ใหญ่ นะครับ แต่เป็น องค์ประกอบที่ มีคนที่มี ภารกิจหน้าที่ที่สำคัญนะครับ ที่มาร่วมมือกันเพื่อทำงานให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ซึ่งว่ากันไปแล้วเราก็ไม่ได้ทำให้เฉพาะคนที่เกิดในกรุงเทพมหานครนะครับ ในกรุงเทพมหานครเป็นที่พำนักอาศัยเป็นที่ทำงานเป็นที่ประกอบอาชีพของผู้คนมากมายจากทั่วราชอาณาจักรเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่เราจะต้องให้ความร่วมมือนะครับ ไม่ใช่ทำเฉพาะความเจริญกับท้องที่ แต่ก็ต้องทำให้เกิดความมั่นคงคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ โอกาสที่ดีกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกทมครับขอบคุณ
ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป